ผมก็เลยจริงแล้วเราคิดอย่างนี้ว่าปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยมันมีมานานแล้วแหละแต่ว่าจริงแล้วปัญหาไม่อยู่ที่ตัวพรบนี้มันปัญหามันคือระบบการจัดซื้อจัดจ้างที่มีปัญหาอยู่นี่แหละ
ค่ะ อืม
มันจะแก้ปัญหามันต้องแก้ปัญหาทั้งหมดไม่ใช่แก้ปัญหาเฉพาะไอ้ตัวสองล้านล้าน และแนวคิดของทางท่านทางท่านนายกเองก็คือพยายามออกระเบียบต่างๆที่มันครอบคลุม
ค่ะ
โครงการต่างๆทั้งหมดด้วย อย่างเรื่องการให้เอกชนมีส่วนร่วมเนี่ยก็จะออกเป็นแนวเป็นระเบียบสำนักนายกที่ท่านรองพงเทพดูอยู่อะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ผมคิดว่าทางเราก็พร้อมที่จะจะออกให้เอกชนมาร่วมผมคิดว่ามันเป็นตัวตัวสำคัญเลยเพราะหลักจริงแล้วเนี่ยมันมันมีอยู่แค่สามสามเรื่องเองราคากลางที่เหมาะสม
แล้วคาดว่าจะได้สักกี่โมง
คือจริงแล้วไอ้โครงการรถเมล์ฟรีเนี่ยมันอนุมัติหกเดือนมันต้องภายในหกเดือนนี่น่าจะหาข้อยุติแล้ว
อืมอย่างนี้มันจะแก้ไขปัญหาเรื่องเรื่องรายได้ของ
ไซส์ไซส์โทรศัพท์ไซส์กล้องอะไร
ไอ้รถร่วมได้ด้วยใช่ไหม
ก็อาจจะช่วยได้บ้างแต่คงไม่ใช่แก้ทั้งหมดนะแต่แค่ว่าผมว่ามันเราเน้นว่าบริการประชาชนดีขึ้นมากกว่าประชาชนก็สามารถจะขึ้นได้ได้หลายรูปแบบขึ้นแล้วก็ตรงตรงจุด
อืม
ตรงจุดจริงๆแต่ว่ามันก็ต้องมีขั้นตอนอีกเยอะแต่ความเป็นไปได้
ในเบื้องต้น
จ้างนะครับหรือการทำอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมาในการจัดซื้อจัดจ้างได้ ก็คือให้มีผู้สังเกตการณ์ครับ ซึ่งเป็นคนกลางเนี่ย เข้ามามีส่วนร่วมนะครับในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างได้มาสอดส่องมาสังเกตการณ์แล้วก็เป็นระบบ ที่มีการคัดเลือก นะฮะบุคคลภายนอกไว้ นะเป็นระบบซึ่งจะมีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับขณะนี้เราอยู่ในระหว่างของการที่จะนำระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องนี้ เสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หลักการก็คือจะมีคณะกรรมการซึ่งรองนายกรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธาน
ในที่จะ ป้องกันไม่ให้เกิดการ ทุจริต รั่วไหลอันเกิดจากโครงการ ลงทุนซึ่งมีความสำคัญนี้ จะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ผมได้ทราบความคืบหน้าที่ทางกระทรวงคมนาคมนะครับได้ ทำงานร่วมกันกับทางภาคเอกชนในโครงการ ที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการจัดหารถเมล์ ผมเนี่ยขณะนี้มันมีความล่าช้าเกิดขึ้น แล้วก็ทุกครั้งที่ผมมองไปที่ป้ายรถเมล์แล้วผมเห็นประชาชนยืนรอรถเมล์อยู่ ผมรู้สึกไม่สบายใจว่า
ต้องขอให้ท่านรองพงเทพอัปเดตสถานการณ์นิดนึงว่าตัวร่างระเบียบสำนักนายกที่เกี่ยวกับการให้เอกชนมามีส่วนร่วมเนี่ยในการตรวจสอบเป็นอย่างไรบ้างถึงไหนแล้วนะครับความคืบหน้าเป็นอย่างไร
ที่จะให้ความสำคัญในเรื่องนี้ มีความระมัดระวังที่ดี เราก็จะสามารถทำได้ ขณะนี้ร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวก็ยังอยู่ในชั้น ของการพิจารณาของรัฐสภานะครับเพียงแต่ว่าแทนที่เราจะรอให้ ท่าน ที่จะพร้อมดำเนินการนะครับเรื่องการก็เป็นเรื่องที่ ทำนะครับดังนั้นการพิจารณาในครั้งนี้นะครับจึงมีความสำคัญแล้วก็ ความจริงตรงนี้ก็สามารถใช้กระบวนการที่ ได้เช่นเดียวกันนะครับที่จะมีการประกอบการตาม กฎหมายที่ต่างๆ ก็เชื่อว่าจะเป็น ก้าวที่สำคัญ